ในกระชายนะคะ คุณสมบัติของเขาเนี่ยจะช่วยบำรุงร่างกายให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่า ช่วยบำรุงผมให้แข็งแรง ลดอาการผมหงอกผมร่วงนะคะ ทุกคนพอใส่น้ำแข็งลงไปนะคะ มันเย็นแบบสดชื่นมากเลย สวัสดีค่ะมนจากช่องสรรหามาทำวันนี้นะคะมนกำลังจะทำน้ำกระชายเก็บไว้ดื่มค่ะ ก็เลยจะมาทำคลิปให้ทุกคนดู เพราะว่ามนมีข้อมูลใหม่ล่าสุดออกมานะคะ ซึ่งมหาลัยมหิดลนะคะ เขาวิจัยพบว่าในกระชายขาวเนี่ยมีสารสำคัญสองตัวก็คือแพนโดตริน เอ แล้วก็พิโนสตอมบินนะคะ ซึ่งสารสำคัญสองตัวนี้เขาสามารถยับยั้งพวกเชื้อไวรัสนะคะ สาเหตุของโรคโควิด สิบเก้า ได้นะคะ โดยเขาจะช่วยยับยั้งจำนวนเซลล์ที่ติดเชื้อนะคะ แล้วก็ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันด้วยค่ะ กระชายขาวตัวนี้นะคะทุกคนเขาสามารถต้านเชื้อไวรัสได้ดีกว่าขิง สิบ เท่า แล้วก็ได้ดีกว่าฟ้าทลายโจรถึง ยี่สิบ เท่าเลยนะคะ ซึ่งในงานวิจัยของเขานะคะ เขาจะเป็นรูปแบบของสารสกัด แต่ว่าอย่างเราเนี่ยเป็นแบบชาวบ้านธรรมดานะคะ เราก็เอาแบบสดเนี้ยแหละค่ะมากิน มนเชื่อว่ามันก็มีประโยชน์เหมือนกันค่ะ วัตถุดิบที่เราจะใช้ทำน้ำกระชายคั้นสดวันนี้นะคะ ก็จะมีกระชายเลยค่ะ พระเอกของเรา มีกระชายนะคะ แล้วก็มีมะนาว แล้วก็มีน้ำผึ้งค่ะ สามตัว โอเคค่ะทุกคนเรามาเริ่มคั้นน้ำกระชายกันเลยนะคะสำหรับใครที่ไม่มีเครื่องแยกกากผลไม้แบบนี้นะคะ ก็สามารถเอากระชายเนี่ยไปปั่นในเครื่องปั่น แล้วก็กรองเอาน้ำกระชายอีกทีหนึ่งได้นะคะเราก็จะใส่กระชายลงไปในหลุมนี้นะคะ เริ่มออกมาแล้วค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะมนก็คั้นน้ำกระชายมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมนจะช้อนฟองตรงข้างหน้านี้ออกก่อนนะคะ เพราะว่าตัวนี้จะทำให้น้ำของเราฝาดแล้วก็มีรสขมค่ะ ในกระชายนะคะ คุณสมบัติของเขาเนี่ยจะช่วยบำรุงร่างกายให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่า ช่วยบำรุงผมให้แข็งแรง ลดอาการผมหงอกผมร่วงนะคะ ที่สำคัญตัวนี้สามารถช่วยปรับฮอร์โมนของร่างกายของเราด้วยค่ะ เตรียมน้ำกระชายเสร็จแล้วก็มาเตรียมมะนาวต่อเลยค่ะ มะนาววันนี้เดี๋ยวมนจะคั้นน้ำทั้งหมดสี่ลูกนะคะ ในมะนาวนะคะจะมีวิตามินซีที่สูงมากๆเลย ช่วยป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟัน ช่วยบรรเทาอาการเป็นหวัด บรรเทาอาการเจ็บคอแก้ไอนะคะ แล้วก็ความเปรี้ยวของมะนาวเนี่ยสามารถช่วยกระตุ้นการขับถ่ายได้ด้วยค่ะ พอเราได้น้ำมะนาวมาแล้วนะคะ ก็เทใส่ลงไปในน้ำกระชายเลยนะคะ มะนาวเนี่ยมนใช้ทั้งหมดสี่ลูกนะคะ แล้วก็เทลงไปให้หมดเลยค่ะ จากนั้นนะคะมนก็จะใส่น้ำผึ้งค่ะ มนจะใส่ทั้งหมดสองแก้วช็อตแบบนี้นะคะ ตัวน้ำผึ้งนะคะเขาจะมีรสหวานจากธรรมชาตินะคะ ช่วยเพิ่มรสชาติให้กับน้ำกระชายของเราให้มีรสหวานดื่มง่ายนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไปให้ได้ หนึ่งพัน มิลลิลิตร นะคะ เติมลงไปเลย เสร็จแล้วเราก็มาคนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ให้น้ำผึ้งเนี่ยละลายเข้ากับน้ำกระชายของเรานะคะ ค่อยๆคนไป มาค่ะ ดื่มเลยเพื่อสุขภาพที่ดีของเรานะคะ อืม ทุกคนพอใส่น้ำแข็งลงไปนะคะ มันเย็นแบบสดชื่นมากเลย ดื่มง่ายมากเลยค่ะ เวลาที่เราใส่น้ำแข็งลงไป มันมีขวดที่บ้านอยู่แล้วนะคะ ก็กรอกลงไปเลย ก่อนจะกรอกลงบนขวดนะคะ คนเขานิดนึงเพราะว่าความข้นเขาจะไปนอนอยู่ที่ก้นก้นเหยือกค่ะ ซึ่งการกินเนี่ยมนก็จะกินวันละหนึ่งขวดค่ะ สำหรับใครนะคะที่รู้สึกว่าสูตรที่มนทำในวันนี้นะคะ ดื่มยากกลิ่นแรงไปนิดนึงนะคะ ก็สามารถเติมมะนาวหรือว่าน้ำผึ้งเพิ่มได้นะคะ ก็เติมให้รสชาติเหมาะกับตัวเองที่ตัวเองดื่มได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้มนก็ต้องลาไปก่อนใครที่ชอบแล้วก็คิดว่ามีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด subscribe ทั้งใน YouTube แล้วก็ Facebook เป็นกำลังใจให้มนด้วยนะคะ ส่วนใครนะคะที่เคยทำน้ำกระชายสูตรนี้ดื่มแล้ว เป็นยังไงกันบ้างมาคอมเมนต์พูดคุยกันค่ะสำหรับวันนี้มนลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อืม อร่อยมากทุกคน ลองเลยค่ะสูตรนี้นะคะ